ลูกเขาอะกินข้าวไม่ค่อยถ่ายเลยเจ็ดเดือนนะกินข้าวไม่ค่อยถ่ายเลยสามวันแล้วนะคะที่ลูกไม่ถ่ายนะคะเขาถามว่าแบบเนี้ยผิดปกติไหมแม่น้องอะกินนมแม่เป็นหลักเลยนะอืมทีนี้
ก่อนดูคลิปนะคะ กดติดตามกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ให้กับช่อง YouTube Nurse Kids นะคะ เพจแม่โบพยาบาลนมแม่และเด็กหญิงตั้งครรภ์หลังคลอด แล้วก็ TikTok โบ Nurse Kids นะ กดแล้วเราไปฟังพร้อมกันเลยค่ะ ไปเลย
อันดับแรกสิ่งที่คุณแม่จะรู้ก่อนนั่นก็คือการขับถ่ายของลูกเมื่อลูกอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปเมื่อลูกอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปลูกของคุณแม่นะคะจะลดปริมาณการถ่ายต่อวันลง เดิมทีตอนทารกแรกเกิดจนถึงหนึ่งเดือนนะลูกของคุณแม่ค่ะจะถ่ายบ่อยมากกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บกินปุ๊บออกปั๊บแต่พอลูกของคุณแม่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปแล้วนะคะลูกของคุณแม่ค่ะจะลดปริมาณการถ่ายต่อวันลงเหลือเฉลี่ยค่ะวันหนึ่งประมาณหนึ่งถึงแม็กซ์สุดเนี่ยประมาณ ห้าถึงหก ครั้งต่อวันโอเคไหมหรือลูกของคุณแม่ค่ะอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันก็ได้เพราะฉะนั้นเมื่อลูกอายุหนึ่งเดือนขึ้นไปนะคะสิ่งที่จะเจอก็คือว่าลูกจะลดปริมาณการถ่ายต่อวันลงและอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกวันก็เจอได้นะคะทีนี้คุณแม่จะต้องรู้ต่อก็คือว่าแล้วลักษณะอึแบบไหนที่ถือว่าเป็นการอึที่เป็นปกติเด็กที่อึปกติคือจะมีลักษณะไม่ว่าจะทางนมแม่หรือนมผงนะจะต้องลักษณะคืออึนิ่มหรือไปทางเหนียวนิดนึงถ้าลูกถ่ายปกติคือลูกจะต้องถ่ายแบบอึนิ่มออกไปทางเหนียวนิดนึงอันนี้คือลักษณะอึสองคือ แล้วในส่วนของอาการของลูกค่ะก็จะต้องปกติดีต่อให้ลูกค่ะหลายๆวันถ่ายสามวันสี่วันถ่ายโดยทั่วไปเนี่ยเด็กอ่ะเขาจะถ่ายเนาะถ้าไม่ได้ถ่ายทุกวันก็จะถ่าย สามสี่ วันถ่ายที สามสี่ วันถ่ายทีหรืออาทิตย์นึงเนี่ยถ่ายประมาณสองครั้งนะคะอึนิ่มนะคะหรือว่าแบบเหนียวนิดนึงนะคะแล้วก็อาการของลูกจะต้องปกติดีคือหมายถึงว่าลูกคุณไม่ถ่ายแต่ว่าลูกคุณจะต้องกินได้เล่นได้นะคะผายลมอาจจะมีกลิ่นนิดนึงไม่ต้องกังวลหรือว่าเวลาที่อึออกมาจะมีกลิ่นแรงนิดนึงไม่ต้องกังวลนะคะเนาะถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกของคุณนะคะอึนิ่มดีไปทางเหนียวนะคะเนาะอาทิตย์นึงเนี่ยถ่ายประมาณสองครั้งหรือ สามสี่ วันถ่ายทีนะคะแล้วอาการลูกคุณปกติดีนะคะท้องนิ่มดีกินได้หลับได้สบายดีผายลมนิดหน่อยอันเนี้ยไม่ต้องกังวลโอเคไหมคือมันสามารถเจอได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณแม่ค่ะเอาไปดูว่าลูกของเราอาการอย่างไรนะตรงนี้นะคะเนาะทีนี้ลูกของคุณแม่นะบอกว่ากินข้าวแล้วโดยทั่วไปค่ะจะต้องบอกว่าเด็กที่กินข้าวแล้วอะค่ะเราจะต้องมาดูด้วยว่าอาหารที่กินอะมีผลต่อในเรื่องของการขับถ่ายนะเพราะว่าเด็กอะค่ะโดยเฉพาะเด็กบางคนเนาะกินอาหารบางอย่างนะคะจะทำให้เขาค่ะมีความขับถ่ายยากยกตัวอย่างเช่นบางคนอะให้ลูกนะกินข้าวกล้องนะคะร่วมกับพืชประเภทหัวเนี่ยไม่ว่าจะเป็นฟักทองแครอทเผือกมันอะไรพวกนี้ค่ะผักประเภทหัวค่ะมันจะมีคาร์โบไฮเดรตนะคะเยอะเนาะแล้วมันก็จะทำให้เวลาที่กินเข้าไปแล้วเนี่ยมีความที่แบบว่าท้องอืดนะคะหรือว่ามีความขับถ่ายยากถ้าสมมุติว่าเราป้อนข้าวลูกแล้วมันมาโป๊ะกันนะคะในปริมาณที่แบบโอ้โหเต็มเลยนะคะฟักทองแครอทเผือกมันข้าวกล้องนะคะเนาะก็อาจจะทำให้ลูกของเรานะคะมีความที่แบบถ่ายยากไม่ถ่ายนะคะถ่ายแข็งหรือว่าถ่ายลำบากอะไรพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นในส่วนของตรงนี้คุณแม่จะต้องใส่ผักใบเขียวเข้าไปผักใบเขียวก็คือแล้วแต่พื้นเพพื้นถิ่นของคุณแม่มีตำลึงนะคะกวางตุ้งคะน้าอะไรก็ได้ที่เป็นผักใบเขียวเพราะว่าจะมีกากใย นอกจากนี้ผลไม้ก็ต้องด้วยค่ะเจ็ดเดือนแล้วลูกต้องกินผลไม้ที่มีรสหวานน้อยนะคะอะไรล่ะที่ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายของลูกก็อย่างเช่นพรุนน้ำลูกพรุนนะคะส้มแก้วมังกรนะคะได้นะคะเพราะฉะนั้นคือคุณแม่ก็คือเอาผลไม้เหล่านี้มาให้ลูกกินนอกจากนี้เจ็ดเดือนแล้วกินข้าวแล้วน้ำล่ะพอไหมถ้าสมมติว่าลูกไม่ถ่ายก็ต้องย้อนกลับมาดูน้ำที่ให้ลูกกินเพียงพอไหมโดยทั่วไปเมื่อลูกอายุหกเดือนไปแล้วหรือว่าเริ่มกินข้าวเราก็จะแนะนำคุณแม่นะคะให้กินน้ำป้อนน้ำให้ลูกนะคะเป็นน้ำต้มสุกเนาะเอ่อ สองถึงสาม ออนหลังมื้อข้าวนั้นๆโอเคไหมแต่ถ้าลูกของคุณแม่ค่ะกินนมในปริมาณที่เยอะอยู่แล้วหมายถึงว่าโดยทั่วไปเด็กเนี่ยในแต่ละช่วงวัยเนี่ยตั้งแต่แรกเกิดจนถึงหนึ่งปีเนี่ยจะต้องการปริมาณนมเนาะประมาณเฉลี่ยสูงสุดเนี่ย ยี่สิบสี่ถึงสามสิบสอง ออนต่อวันถ้าลูกกินนมเยอะอยู่แล้วก็ลดปริมาณน้ำลงแค่นั้นเองนะคะโอเคไหมอ่ะแล้วก็นอกจากนี้นะคะคุณแม่ก็คือสามารถทำการนวดท้องให้ลูกได้เพราะบางทีอะค่ะคือเด็กเนาะเจ็ดเดือนคือได้แค่นั่งอะยังแบบไม่ได้แบบคลานได้เก่งด้วยยังไม่ได้เกาะยืนเกาะเดินยังไม่ได้วิ่งเพราะฉะนั้นลำไส้ยังทำงานได้ไม่ดีเพราะฉะนั้นเราสามารถนวดท้องให้ลูกได้เป็นรูปตัวยูคว่ำเดี๋ยววันหลังจะทำคลิปให้นวดท้องเป็นรูปตัวยูคว่ำนะคะเนาะหรือทำท่าปั่นจักรยานในอากาศหรือทำท่าเข่าชิดพุงคิดไม่ออกคุณแม่ search ไปดูก็ได้ลูกไม่ถ่ายทำท่านวดท้องให้ลูกแม่โบเคยลงคลิปไว้ให้แล้วนะแม่สามารถที่จะถ้าลูกอึดอัดมากรู้สึกโอ้ยแม่ สามสี่ วันแล้วนางรู้สึกอึดอัดจังเลยรู้สึกว่าเริ่มเบ่งๆแล้วอะไรเงี้ยค่ะคือคุณแม่สามารถที่จะ กวนก้นไม่ใช่สวนก้นนะกวนก้นคือเราอ่ะจะใช้ cotton bud นะคะจุ่มกับวัสลีนนะคะที่มันทำให้แบบมีความหล่อลื่นแล้วคุณแม่ก็ยกขาลุกขึ้นนะคะแล้วคุณแม่ก็คือไปเขี่ยๆนะคะตรงเอ่อ sphincter ตรงรูทวารของลูกเขี่ยๆๆนิดนึงมันจะเป็นการกระตุ้นนะคะตรงบริเวณตรงนั้นก็จะช่วยกระตุ้นนะทำให้ลูกของแม่ถ่ายได้แล้วก็ถ้าสมมุติว่ายังกินนมแม่นมแม่มีนมแม่ส่วนหน้ากับนมแม่ส่วนหลังนมแม่ส่วนหน้าที่ไหลออกมาจากเต้านมแรกๆที่มันเป็นสีเหมือนน้ำซาวข้าวสีขาวใสๆนั่นแหละค่ะแลคโตสเยอะนะคะกินเข้าไปจะช่วยกระตุ้นการขับถ่ายคุณแม่ก็เน้นให้ลูกกินนมส่วนหน้าตรงนี้ก็พอช่วยได้และในขณะเดียวกันคุณแม่ก็กินผักผลไม้ช่วยลูกด้วยก็จะเป็นการช่วยลูกอีกแรงถ้าลูกกินนมแม่นะคะโอเคไหมและบดข้าวบดข้าวคุณแม่บางคนอ่ะบดข้าวหยาบจนเกินไปนะคะคือเราก็รู้เนาะว่า step แรกจะต้องเป็นลักษณะเหมือนโจ๊กเนาะประมาณสักแปดเดือนจะเป็นลักษณะเอ่อเหมือนข้าวต้มใช่ไหมแต่ทีเนี้ยคุณแม่บางคนอ่ะมีความที่ว่าบดหยาบเกินเวลาบดหยาบเกินก็อาจจะทำให้ลูกเราอะค่ะไม่ค่อยถ่ายหรือถ่ายยากเพราะฉะนั้นเราก็ปรับนะคะให้มีความที่ละเอียดมากขึ้นแค่นั้นเองโอเคไหมคะแม่ใครที่มีปัญหาเรื่องลูกไม่ถ่ายอะไรใน everything Jingle Bell แค่คำถามนี้ก็จึ้งแล้วนะคะ